ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Itsaree นะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงตัว Switching Power Supply นะครับ ซึ่งตัวอย่างก็เป็น Switching นะครับ ตรงนี้ก็เป็น Switching ทั่วๆไปนะครับ ในส่วนของในบอร์ด เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ มันก็จะมีวงจร Switching Mode Power Supply อยู่เหมือนกัน คือแทบทุกบอร์ดนะครับ แทบทุกวงจรไฟฟ้าวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะมีวงจร Switching นะครับอยู่ด้วยเสมอนะครับ ซึ่งตัว Switching Power Supply เนี่ย มันมีหน้าที่สำคัญก็คือ มันแปลงไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ให้เป็นแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ หรือไฟบวก สามร้อย นะครับ เมื่อแปลงเสร็จนะครับ มันก็ปรับลดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง หรือไฟบวก สามร้อย นะ ให้เป็นไฟฟ้าแรงดันต่ำๆนะครับ โวลต์ต่ำๆนะครับ เป็นไฟ ดี ซี โวลต์ต่ำๆนะครับ มันก็จะแปลงเป็น สิบสอง โวลต์ ห้า โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ อันนี้ก็แล้วแต่บอร์ดที่จะนำไปใช้ หรือแล้วแต่วงจรที่ที่เราจะนำไปใช้นะครับ ซึ่งเรามาดูการทำงานของ Switching Mode Power Supply กันนะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่ตัวไฟเข้าเลยนะครับ ไฟเข้าแรกนะครับก็คือไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ผ่านฟิวส์นะครับ คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับ ผ่านฟิวส์นะครับ จากนั้นผ่านวงจรกรองความถี่กรองสัญญาณรบกวนนะครับ วงจรตัวนี้มันจะกรองความถี่กรองสัญญาณรบกวน กรองสัญญาณน้อยนะครับ กรองยังไง กรองให้เรียบให้บริสุทธิ์นะครับ เมื่อไฟเนี่ยเรียบและบริสุทธิ์แล้วนะครับ มันก็จะส่งไปที่วงจรเรียงกระแสนะครับ คือตัวนี้ วงจรเรียงกระแสก็คือมันมีหน้าที่ในการแปลงนะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรง หรือไฟบวก สามร้อย นะครับ ส่วนใหญ่ที่ใช้ในวงจรเรียงกระแสก็จะเป็นไดโอดบิด ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ไดโอดบิด หรือหรือใช้ไดโอดสี่ตัวนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นตัวถังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ ตัวถังที่เป็นวงจรเรียงกระแสเลย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นไดโอดบิดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นไดโอดบิดนะครับ เมื่อเรียงกระแสแล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นไฟ ดี ซี หรือไฟบวก สามร้อย นะครับ จากนั้นนะครับ สัญญาณไฟนะครับ จะส่งมาที่ ตัว C หรือตัวเก็บประจุนะครับเพื่อกรองสัญญาณไฟให้เรียบนะครับ ตัว C ก็คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวถังใหญ่ๆนี้นะครับ ตัวเก็บประจุ หรือแคปนะครับ เพื่อกรองสัญญาณไฟให้เรียบนะครับ เมื่อกรองสัญญาณไฟให้เรียบแล้วนะครับมันก็ส่งนะครับกระแสไฟนะครับซึ่งเป็นไฟบวกนะครับ มาที่ ขาของหม้อแปลงสวิตชิ่ง นะครับ แล้วส่งมาที่ ส่งไฟนะครับมารอที่ขา drain ของ ไอ ซี Switching นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับที่เป็น ground นะครับ ก็จะส่งมาที่ ขาซอสของ ไอ ซี Switching นะครับ ซึ่ง ไอ ซี Switching ตัวนี้นะครับ มันเป็นหน้าที่นะครับมันทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับตัดต่อไฟนะครับ เพื่อให้ไฟฟ้าเนี่ย ไหลผ่านนะครับ ขา drain ไปยังขาซอส พูดง่ายๆเป็นสวิตช์ให้ไฟฟ้าไหลผ่าน นะครับ ไฟฟ้าก็จะไหลผ่านประมาณนี้นะครับ เป็นสวิตช์เพื่อให้ฟ้าไฟฟ้าไหลผ่านตัวมัน นะครับหรือไหลผ่านขา drain และขาซอสนะครับเมื่อไฟเมื่อไฟฟ้าไหลผ่านนะครับก็เกิดการสะสมพลังงานนะครับของกระแสไฟฟ้า ด้านขด primary ของหม้อแปลง switching นะครับ เมื่อมีการ สะสมพลังงานแล้วนะครับ switching ไอ ซี switching ตัวนี้หยุดการนำกระแสนะครับ ไฟฟ้าที่ถูกสะสมนะครับมันจะส่งผ่าน มันจะข้ามฝั่งมาที่ขด secondary ของหม้อแปลง switching คือด้านนี้นะครับ เมื่อข้ามฝั่งมาแล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นไฟฟ้าแรงดันต่ำๆเช่น สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ หรือ ห้า โวลต์ หรือ สิบห้า โวลต์ อันนี้ก็แล้วแต่วงจรไฟฟ้านะครับ โดยนะครับ โดยผ่านไดโอดตัวหนึ่งแล้วก็ผ่านตัว C ตัวเก็บประจุกรองให้เรียบนะครับ กรองให้เรียบนะครับ เมื่อกรองให้เรียบแล้วมันก็ส่งสัญญาณไฟนะครับ เพื่อที่จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆในบอร์ดนะครับหรือว่าเราจะนำไฟ ไปใช้อย่างอื่นก็แล้วแต่ที่เราจะนำไปใช้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือตัว ไอ ซี Switching เนี่ย มันมีหน้าที่ในการ แปลงแรงดันไฟฟ้านะครับ กระแสตรงแรงดันสูงๆให้เป็นแรงดันไฟฟ้าต่ำๆ ห้าโวลต์ สิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นบอร์ดแอร์นะครับที่อยู่ในวงจรบอร์ดแอร์นี่เป็นในส่วนของ switching mode power supply นะครับ มันก็จะปรับลดแรงดันไฟฟ้าเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ จากนั้นถูก จากนั้นจะส่งไปที่ไปที่ ไอ ซี กลุ่มค่าแรงดัน ปรับลดให้เหลือ ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็จ่ายไฟไปที่ เอ็ม ซี ยู Sensor หรือชุดรับรีโมทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ